สวัสดีครับ ร้านบีบีกัน Infinity ครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตบีบีกันประเภทอัดลมสปริงชักยิงทีละนัดนะครับ อัปเดตกันวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดูว่ามีตัวไหนเหลือกันบ้างนะครับ รอบนี้ก็จะเหลือน้อยกว่าเดิมนะครับ ตามหน้าเว็บไซต์ของเราเลย เรื่องราคาอะไรต่างๆก็ดูได้จากหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมอัปเดตกันตัวแรกตัวที่ยอดนิยมที่สุดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสไลด์โลหะนะครับ งานไซเบอร์กันจากไต้หวันนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ตัวที่ยิงแรงที่สุดในนี้เลยนะครับผมยอดนิยมที่สุดนะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม ถัดขึ้นมานะครับ โมเดลหน้าตาเหมือนกันนะครับคนละสี แต่ว่าตัวนี้ body จะเป็น เอ บี เอส นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันจากค่าย KWC นะครับ เป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Silver นะฮะ ตัวนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับ ถัดขึ้นมา ก็จะเป็นตัว เอ็ม เก้าสิบสอง รุ่นใหม่นะครับ กล่องสีขาวนะ ตัวนี้จากค่าย KWC ไต้หวันเช่นกันนะครับ รุ่นนี้ก็มีอยู่นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดที่มีความแรงมากกว่ากล่องสีน้ำเงินนะฮะ ถัดขึ้นมาตัวนี้จะเป็น Smith and Wesson สี่ห้าศูนย์ห้า นะครับ จากค่าย KWC ก็เช่นกันนะฮะ ตัวนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับผม ถัดมาด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เป็น KWC Match หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวสีเงินนะฮะ สีเงินประมาณกึ่งด้านนะครับผม มันจะไม่ด้านทั้งหมดนะครับ มันจะมีความเงาด้วย แล้วก็ด้านด้วย ตัวนี้ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับ น้ำหนักถือว่าแน่นนะครับ ตัวนี้หนักมาก อ่า ตัวนี้ก็น้ำหนักเท่ากันนะ หนักมากเช่นกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแมทหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นตัวสีดำนะครับ อันนี้ก็มีอยู่นะฮะ สองรุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่สีกับกล่องของตัวปืนเท่านั้นเอง ลงมานะครับผม ก็จะเจอกับตัว ตัวนี้ สองศูนย์สองสอง นะครับ KWC ไต้หวันเช่นกันนะฮะ ตัวนี้จุดเด่นนะครับ ลูกหมดค้างสไลด์ได้ ช่องคัดปอกเปิด มีระบบ safety ต่างๆนะครับ ทุกตัวนะครับ ผมได้ทำวิดีโอรีวิวเต็มไปแล้วนะ สามารถขอดูได้ที่ไลน์นะครับผมทุกตัวเลย แล้วก็ตัวนี้มีความพิเศษนะครับ เขาจะแถมเป็นตัว Speed Loader นะฮะ วันนี้มาให้เป็นแบบโหลดไวนะครับ กดทีเดียวของตัวรุ่นนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็แถมมาพร้อมเล่นเลย แล้วถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเทารัสเทารัสยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะครับ จากค่ายไซเบอร์กันนะฮะ ไซเบอร์กัน ความพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งสองตัวนี้ไปสามารถนำ speed loader ของตัวนี้มาใช้กับตัวนี้ได้เช่นกันนะครับผม เป็น speed loader แบบเฉพาะนะครับ เฉพาะรุ่นของเขา ตัวนี้ก็ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับ ช่องคัดปอกเปิดเช่นกันนะฮะ งานสวยนะครับ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ด้ามเป็นด้ามยางแบบนี้นะ อ่า มีรีวิวทุกตัวนะครับผม ขอดูได้ที่ไลน์เลย อ่า ถัดมาตัวกล็อกนะครับ กล็อกก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเลยนะฮะ รุ่นเดียวเลย ของค่าย KWC นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสีขาวเช่นกันนะฮะ เป็นกล็อก สิบเจ็ด Gen สอง นะครับผม อันนี้ก็มีอยู่นะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทรงกล็อกนะครับ เหลือรุ่นเดียวแล้วล่ะ อ่า ตามนี้เลย ลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัวโมเดล Mark สี่ นะครับ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง จากค่าย KWC เช่นกันนะครับ งานไต้หวัน ตัวนี้มีความพิเศษนะครับ มีหลังอ่อน นกสับ safety ต่างๆนะครับ ใช้งานได้จริง ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินนะครับ เงินเงาเลยแหละ อ่า ตัวนี้ก็มีอยู่นะครับผม ถัดมาตัวนี้ก็รุ่นพิเศษนะครับ marking ร่องลึกเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวหัว comp นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง หัว comp สีดำนะฮะ ลูกหมดค้างสไลด์ได้ หลังอ่อน safety ต่างๆนะครับ เป็นโลหะนะ ใช้งานได้ดีนะครับผมเนี่ยเสียงเป็นโลหะนะครับผมใช้งานได้จริง ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับผม ตัวนี้ก็มีของอยู่มีหัว comp มาให้นะครับลำกล้องยาวยิงแม่นนะฮะ อ่ามาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นของค่ายญี่ปุ่นนะครับโตเกียวมารุอินะ ตัวนี้เป็น เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ งานค่ายมารุอิญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นปืนที่ทรงแบบเกรดสะสมนะครับ เขาจะได้เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เรื่อง marking นะ ตัวนี้ marking ร่องลึกอ่าสวยงาม ช่องคัดปลอกเปิดนะครับ เอ็ม เก้าสิบสอง มารุอิตัวนี้หายากมากๆเลย อ่านี่นะครับขยับขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นงานสี two-tone นะครับ เป็นค่ายโตเกียวมารุอิเช่นกันนะครับ รุ่น พี ซี สามหกห้า นะครับเอ่อสามห้าหก ชอบพูดผิดนะครับผมนี่ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะ ช่องคัดปลอกเปิดนะครับ มีระบบ safety มาให้ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยิงแม่น น่าสะสมนะครับ งานญี่ปุ่น และก็สุดท้ายนะครับผม ตัวนี้อ่า ซี แซด เจ็ดห้า ตัวนี้เหลือกระบอกสุดท้ายเลยนะครับ ที่มาโชว์ในตรงนี้ ซี แซด เจ็ดห้า จากค่ายโตเกียวมารุอินะครับ แขวนตัวนี้สามารถช่องคัดปลอกเปิดนะครับ แล้วก็นกสับใช้งานได้จริง มีระบบ safety นะครับผม นี่กระบอกสุดท้ายตรงนี้เลย marking ร่องลึกนะฮะ อ่าโอเคนะครับผมก็มาอัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบปืนสไตล์ปืนอัดลมชักยิงนะครับ แบบ บี บีกันนะ ตอนนี้ก็มีเหลือตามนี้เลยนะครับผม สนใจก็สั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ